ทุกคนร้านโกโก้เข้มข้นโกโก้ Taste cocoa ตรง5แยกนาฬิกาลำปางตรงข้ามกับเทศบาล4สวนสาธารณะลำปางซึ่งตรงนี้จะเป็นสวนที่ออกกำลังกายนะฮะรถม้ามาพอดีทุกคนเป็นบุญตาจะผ่านร้าน Taste โกโก้เข้มข้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมการมณีกานต์รวีเพลสดูเลยรถม้าทุกคนเป็นบุญมากๆอุ้ยตีสง่างามมากๆเลยทุกคนรถม้าอย่าตัดนะเดี๋ยวกล้องอุณหภูมิสูงตัดกูอีกถ่ายไม่ทันจบนี่ทุกคน ดูสิทุกคนรถม้าแห่งเมืองลำปางเขลางนครทุกคนโอ้ยเลิศมากเลยอยากได้เห็นเต็มเต็มตาเลยทุกคนมาเที่ยวลำปางก็ต้องสนับสนุนอาชีพขี่รถม้านะฮะคนเลี้ยงม้าม้าเลี้ยงคนนะเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะฮะเป็นจังหวัดเดียวที่มีรถม้าอยู่ตอนนี้หลงเหลืออยู่นะฮะรถม้าลือลั่นถ่านหินลือชานะฮะทุกคนแล้วก็เซรามิกลือลั่นเลยลือโลกลือไกลเลยนะฮะทุกคนนี่ฮะร้านโกโก้เข้มข้นซึ่งเป็น signature ที่นี่อร่อยมากทุกคนนี่วัดศรีชุมไปทางนี้ทุกคนวัดศรีชุมวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามซึ่งเป็นที่ประดิษฐานเป็นวัดที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตนะฮะ32 ปีเชียวก่อนจะขึ้นเชียงใหม่แล้วก็ไปนำไปประดิษฐานที่กรุงเทพมหานครจนทุกวันนี้ค่ะทุกคนเลิศมากเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินเราจะไปตามหาโรงแรมกานต์รวีเพลสซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองห่างจากจุดนี้แค่700 เมตรเองทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นมีข้าวขาหมูอร่อยนะฮะโกตรงนี้ฮะโกอะไรสักอย่างเคยไปกินอร่อยมากตรงนี้ฮะหอนาฬิกาเลี้ยวเข้าไปถึงเลยทุกคน5แยกเลยนะฮะอร่อยมากเป็นข้าวขาหมูที่อร่อยที่สุดนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นอินดราเอาท์เลทเซรามิกทุกคนนี่เคยไปโรงงานเขาแล้วนะโรงงานเขาใหญ่มากแต่ก่อนอื่นเราเอา Taste cocoa ฮะ Taste <laughs> cocoa ทุกคน Taste cocoa คือชื่อร้านแต่ว่าเมนูเยอะมากทุกคนนี่ฮะดูเมนูอลังการมากนะฮะนี่ฮะ เมนู coffee เมนูปั่นเมนูลาเต้อะไรมีเยอะเลยนะฮะมีเอสเย็นอเมริกาโน่ส้มก็มีฮะทุกคนนี่ฮะทุกคน นี่เรามาช่วงที่ นะฮะอาจจะไม่ได้ยุ่งมากนะฮะแต่ถ้ามาช่วงเที่ยงนี่เขาบอกว่ายุ่งมากนะฮะเพราะร้อนๆแบบนี้ขายยิ่งดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกทุกคนนี่ฮะบรรยากาศยามเย็นของเขรางนครนะฮะเมืองเซรามิกเมืองถ่านหินเมืองฝึกช้างใช้ลือโลกนะฮะอย่าลืมนะทุกคนมาเที่ยวลำปางกันมาดูตำนานมาอ่านตำนานศึกษาตำนาน เจ้าแม่สุชาดา วิวัฒน์พระแก้วดอนเต้านะฮะสุชาดารามวัดสวยมากฝรั่งไปเยอะมากแล้วก็ไปดูรูปปั้นนะฮะนางสุชาดาอุ้มแตงโมและก็นางสุชาดาถวายแตงโมให้กับพระเถระสมัยก่อนจะอยู่ตรงในวัดเลยแต่ถ้าศาลนะเจ้าแม่สุชาดาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใกล้กับเรือน บ้านข้าวซอยก็ไม่ไกลจากณบ้านแม่รีสอร์ทสวยนะฮะทางไป ม่อนพญาวัดม่อนพญาแช่ทุกคนตรงนั้นสวยมากนะฮะแล้วก็เดินจากณบ้านแม่รีสอร์ทไปแม่น้ำวังไปทานร้านอาหารชิลตอนเย็นๆมีเพลงเพราะๆนะฮะแต่ก่อนอื่นวันนี้เราจะเดินเข้าที่พักที่กานต์รวีเพลสนะฮะโรงแรมแล้วก็แวะ นี่ฮะสั่ง อ่ะเย็นๆเอาไว้ทานนะทุกคนเนี่ยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแล้วก็ชาเย็นนะฮะทุกคน เลิศมากทุกคนจ้านี่โลโก้อุ้ยอุณหภูมิสูงอีกแล้วทุกคน <laughs>